สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเมื่อบริษัทสตาร์ทอัพแห่งหนึ่งของประเทศญี่ปุ่นนั้นเขาได้ดำเนินการในการทดสอบเครื่องยนต์จรวดต้นแบบซึ่งใช้เชื้อเพลิงมาจากสิ่งที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั่นก็คือมูลของงัวครับมีการเปิดเผยจากทางด้านทาคาอิโร่อินากาวะประธานคณะเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทอินเตอร์สเตลล่าเทคโนโลยีก็บอกว่าเชื้อเพลิงที่พวกเขาใช้เป็นการทดสอบก็คือไบโอมีเทนเหลวซึ่งผลิตได้จากก๊าซที่ได้จากมูลวัวในฟาร์มโคนมสองแห่งในท้องถิ่นนะครับซึ่งเขาบอกว่านี่ไม่ใช่แค่มันดีต่อสิ่งแวดล้อมแต่เพราะว่ามันสามารถผลิตได้ในท้องถิ่นมันคุ้มค่าและเป็นเชื้อเพลิงที่มีประสิทธิภาพกับความบริสุทธิ์สูง เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าตัวเองคิดว่าจะนำสิ่งนี้ไปทำซ้ำทั่วโลกและมันไม่ใช่เรื่องเกินจริงและพวกเราก็คิดว่ามันคือธุรกิจเอกชนแห่งแรกที่จะทำเช่นนั้น ทั้งนี้อินเตอร์สเตลล่าทำงานร่วมกับเกษตรกรในเมืองไทกิที่มีอุปกรณ์แปรรูปมูลงัวให้กลายเป็นก๊าซชีวภาพในฟาร์มของพวกเขาขณะที่บริษัทแอร์วอเตอร์ซึ่งเป็นผู้ผลิตก๊าซอุตสาหกรรมจะรวบรวมก๊าซชีวภาพเหล่านี้และเปลี่ยนมันให้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับจรวด ญี่ปุ่นขาดแคลนทรัพยากรต้องมีพลังงานที่ผลิตภายในประเทศและปราศจากคาร์บอนนี่คือทางด้านโทโมฮิโร่นิชิคาวะวิศวกรของ Air Water ก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็บอกว่าวัตถุดิบที่ได้มานั้นมันมีศักยภาพอย่างมากซึ่งหากมีการเปลี่ยนแปลงในกิจการระหว่างประเทศสิ่งสำคัญคือญี่ปุ่นจะต้องมีแหล่งพลังงานในมืออยู่แล้วด้วยแม้การเผาไหม้ก๊าซชีวภาพจะปล่อยก๊าซเรือนกระจกออกมาเช่นกันแต่มันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติด้วยเหตุนี้ก๊าซชีวภาพที่ได้จากมูลของงัวนั้นจึงถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงทั่วโลกเพราะมันสามารถช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอันมหาศาลในภาคส่วนของเกษตรกรรมได้ทั้งนี้ไบโอมีเทนของบริษัทแอร์วอเตอร์ถูกนำไปใช้แล้วในฟาร์มโคนมท้องถิ่นและโรงงานแห่งอื่นๆเพื่อให้ความร้อนแก่บ้านเรือนและเป็นเชื้อเพลิงของรถบรรทุกรวมถึงเรือในฐานะโครงการนำร่องด้วยนะครับและพวกมันนั้นกำลังถูกใช้ทดสอบเพื่อใช้เรื่องของจรวดนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อสตาร์ทอัพของญี่ปุ่นนั้นเนี่ยเขามีไอเดียเด็ดในการที่จะทดสอบใช้เชื้อเพลิงที่เรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ได้จากสัตว์นะครับเป็นไบโอมีเทนเหลวก็เป็นความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นในการที่จะพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA internews นั้นได้เกาะติดแล้วก็นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันครับ